โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Nemurimouto นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ทั้งเล่นเวอร์ชันของ PC แล้วก็เวอร์ชันของ Android นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันเพิ่งมีอัปเดตเข้ามาใหม่อาจจะมีหลายคนที่อาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้ port ลง Android แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มีอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดหก เนาะนะครับผมใช่แล้วเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหก นั่นเองมีฉาก การมีอะไรเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มีอะไรอัปเดตเข้ามาเยอะเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเลยจะมาแจกแจงแล้วก็มาอัปเดตกับเกมนี้ให้ฟังสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เป็นเกมแนวตั้งนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมก็จะสามารถแอบมีอะไรกับหญิงสาวคนนี้ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเออใครจะลองเล่นเกมนี้โหลดที่ Twitter ผมก็ที่ Discord ได้เลยนะเกมที่สามร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะครับผมสามห้าสองเนาะและผมก็แปะลิงก์ Discord ไว้ใหม่แล้วนั่นเองนะเห็นบางคนบอกว่า Discord ไม่สามารถเข้าลิงก์เข้าเล่นได้หรือเข้า Discord ได้เพราะลิงก์หมดอายุอะไรอย่างนี้ผมก็แก้ไขให้แล้วนะครับใครยังไม่เคยเข้า Discord ก็ลองไปเข้าอีกรอบนึงได้นะผมแก้ไขลิงก์ให้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเรื่องราวประมาณว่าเราเนี่ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเราปกติในบ้านของเราเนี่ยจนกระทั่งเหมือนแม่เนี่ยส่งน้องสาวมาหาเรานั่นเองนะครับเพราะว่าน้องสาวเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะมาอยู่กับเราหรือมีเหตุผลบางอย่างจะอยากจะมาอยู่กับเราด้วยซึ่งเราก็แบบเอ้ยจะมาจริงเหรอแม่เราไม่อยากจะรับน้องมาเลยแต่ว่าน้องแต่แม่ก็บอกว่าตอนนี้น้องถึงหน้าห้องแล้วนะแล้วก็มีเสียงกิ่งเข้ามานั่นเองนะทำให้น้องมาอยู่กับเราแล้วนั่นเองนะครับก็ต้องยอมรับให้น้องมาอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งน้องเป็นคนขี้ซนขี้แกล้งแล้วก็เป็นคนแบบว่ากวนบาทานั่นเองนะครับผมเป็นน้องเป็นกวนบาทาอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับเราต้องรับมือกับน้องให้ได้นั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นยังไงซึ่งระหว่างที่เราอยู่กับเธอเนี่ยก็เกิดความรักระหว่างเราขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นนั่นเองโอเค เรื่องตัวเกมก็เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็สามารถใช้แอปแปลภาษาใต้คำอธิบายได้ของบนมือถือนั่นเองนะครับผมซึ่งขนาดไฟล์ดูเกมนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกเมกนั่นเองนะครับผมก็คือพื้นที่ไม่เยอะเนาะไม่ถึงโอ้โห ไม่ถึงกิกนะครับผมไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปนะครับผมผมว่าน่าจะคนจะเล่นได้นั่นเองสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวลองเล่นกันดูแล้วกันสำหรับเกมนี้ว่ามีอัปเดตเข้าใหม่เยอะแค่ไหนแล้วกันนะครับก็กดอ่ะ New Game ไปเลย อันนี้คือเป็นเลือก save นะว่าเราจะเลือก save ให้อยู่ในหน้าไหนนะครับก็เลือกไปเลยเนาะโอเค โอเคเดี๋ยวตั้งชื่อของเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับผมก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้เนาะผมก็ตั้งชื่อเป็นโอนี่จังแล้วกันเนาะนะครับผมโอเค ส่วนเรื่องตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะเพราะผมอ่านสรุปให้ฟังแล้วเนาะก็คือว่าประมาณว่าแม่ก็นั่นแหละครับผมให้เราเอ่อโทรมาบอกเราว่าน้องสาวจะมาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ให้ให้ดอกดูแลน้องด้วย
かわいいかわいい妹が来たよ。まゆに会えて嬉しいでしょう。
นี่ครับมาจนได้ชื่อมายุนั่นเองนะครับผมก็มาดีนั่นเองนะครับผมใครอยากดูเรื่องราวต่อก็ลองดูแล้วกันนั่นเองนะครับแต่ผมก็สรุปสั้นให้แล้วเนาะว่าเธอก็แค่มาอยู่กับเราตามที่เธออยากอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นไม่มีอะไรมาก โอเค มาถึงช่วงนี้นั่นเองนะครับ เมื่อกี้ก่อนอันนี้ก็คือเป็นการทายกันเนาะว่า เอ่อ น้องสาวของเราเนี่ยใส่กกนสีอะไร ซึ่งเราก็ทายผิดหรือทายถูกไม่รู้นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นทำให้เธอเนี่ย เอ่อ ได้กินไอติมของเราไป ซึ่งเราตอนนั้นเธอท้าทายประมาณว่าเหลือไอติมหนึ่งอันมั้งในตู้เย็นอะไรนี้เธอให้ทายว่าถ้าพี่ชายทายกกนหนูถูกว่าสีอะไร พี่ชายจะได้กินไอติม แต่ถ้าทายผิดหนูก็จะได้กินอะไรประมาณนี้ ทำให้เธอเนี่ยก็ชนะเราไปเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงแล้วมันเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ เพราะสุดท้ายเธอก็บอกว่าเราทายผิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้แหละคือเป็นตอนที่เราจะแก้แค้นคือเมื่อเราอยากรู้จริงว่ากกนเธอเนี่ยตกลงแล้วมันสีอะไรกันแน่ที่เราจะถูกถูกจริงหรือว่าเธอแค่หลอกเรานะครับผมก็เราจะไปดูกันนั่นเองนะครับว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับซึ่งไอศกรีมนั้นก็มีอยู่แค่อันเดียวด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปเครียดแค้นอะไรแค่ปล่อยให้น้องสาวสักอันจะเป็นอะไรไปเนาะนี่ครับอันนี้คือบอกว่าบางทีแค่บางทีนะฉันอาจจะแอบเข้าไปในห้องแล้วก็ค้นหาคำตอบด้วยตัวเองก็ได้ อ่า อ่าอันนี้เลือกได้ว่าจะทำการแอบไปดูในห้องของเธอหรือว่าจะไม่ทำนั่นเองนะครับก็เลือกได้เนาะงั้นผมก็เลือกทำแล้วกันจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับชื่อยังไงก็ชื่อเกม H อยู่แล้วงั้นก็ต้องลุยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับไปลุยนะครับผม let's go do it โอเคแล้วเข้ามาในห้องของเธอแล้วนะครับ โอ้โหเสียงหายใจแบบแรงมาก โอเคระหว่างนี้คือสามารถทำอะไรกับน้องสาวได้ตามปกติเลยนี่นะครับตรงนี้ผมอาจจะขออนุญาตตัดข้ามไปเลยละกันนั่นเองนะครับใครรู้ว่าฉากนี้เป็นยังไงหรือว่าภายใต้ผ้านี้หรือภายใต้กกนของเธอภายใต้กระโปรงของเธอเนี่ยมีสีอะไรก็ลองหลบเล่นดูด้วยกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้บอกเลยพื้นที่สั้นๆเล่นง่ายๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมขออนุญาตตัดไปนะ โอเควันที่หนึ่งมาถึงแล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> อันนี้เธอกำลังเดินไปไหน เอาเดินมาห้องนั่งเล่นนะครับผมปึ๊กปึ๊กโอเคโอเคตรงนี้ก็คือจังหวะที่สามารถเริ่มเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับผมสามารถกดคลิกด้านขวาเพื่อตั้งค่าอะไรอย่างนี้ได้เนาะค่า setting อะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนนี้ก็จะเป็นค่าหัวใจและเป็นความชอบของเธอส่วนนี้รูปจะจุกแบบนี้เป็นค่าความต้องการแบบว่าเรื่องอย่างว่านั่นเองนะครับส่วนสีเขียวนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนั่นเองอาจจะเป็นค่าความสุขของเธอหรือเปล่าเนี่ยผมอันนี้คือเป็นวันที่หนึ่งอยู่สามารถวันหนึ่งสามารถทำได้หมดห้าครั้งนั่นเองครับตอนนี้อยู่ช่วงวันที่หนึ่งอยู่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้เธอทำอะไรนั่นเองนะครับผมโอเคอย่างแรกอันนี้คือเป็นมีการปฏิสัมพันธ์นั่นเองนะครับคือการมีเอ่อพูดคุยกับเธอหรือว่าสร้างปฏิสัมพันธ์กับเธอให้มากๆนั่นเองนะครับเป็นสองคือร้านค้าอันที่สามนี่คือออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับผมอันที่สี่คือสคริปต์หรือว่าข้ามวันนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเอ่อปฏิสัมพันธ์ดูก่อนซิว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะเนี่ยครับผมดูซิว่าตัวเกมอัปเดตอะไรมาให้เราบ้างนะครับผมโอเคอันนี้ปฏิสัมพันธ์ในห้องนั่งเล่นเนาะนะครับผมอันนี้ก็จะมีเอ่อข้อความที่เขาว่าแชทได้หรือว่าอันที่สองคือเป็นการโชว์เอ่อ ใต้กระโปรงให้ดูนั่นเองนะครับผมโอเคเอาว่าเอาแรกแล้วกันเนาะอันสองน่าจะไม่ได้นะครับ โอเค ไหนดูซิคุยหน่อยซิว่าเธอเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคที่เธอบอกว่า บู บูลัสเบอรี่เหรอ เธอต้องการกินบลูราสเบอร์รี่เหรอ เออขอโทษนะ เออหนูหมกมุ่นอยู่กับราสเบอร์รี่สีฟ้าน่ะหนูมักจะเห็นพวกมันในโฆษณาแล้วบน พันอะไรบรรจุภัณฑ์อาหารตลอดเวลาเลยแต่ว่า อยากลองกินดูเหรอมายุ ฉันยังไม่ได้ชิมเลยเออสงสัยว่ามันมีกลิ่นแบบไหนเนื้อสัมผัสของต่างจากบาเอ่อราสเบอร์รี่ทั่วไปหรือเปล่านะ มายุราสเบอร์รี่สีน้ำเงินน่ะไม่มีอยู่จริงหรอกนะพวกมันไม่มีอยู่จริงเลยด้วยซ้ำเนอะ เอเร เออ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  ฉันแค่เออหนูแค่ทดสอบพี่เฉยๆนะ หนูรู้อยู่แล้วจะต้องหัก เออฉันแน่ใจว่าเธอคงทำอย่างนั้นแล้วนะ โอเคนะนี่ไงค่าความสัมพันธ์เพิ่มมาขึ้นอีกสามสิบเลยนะครับผม <laughs> อย่าไปเชื่อเลยทีวีเยอะนะ โอ้อันนี้เธอเดินไปไหน ช่วงประมาณช่วงเที่ยงแล้วปะ อ๋อเข้าห้องน้ำนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็นการเอ่อเราไปดูร้านค้าสิร้านค้าทำอะไรได้บ้างนะครับ ป้าสู่อยู่ระหว่างการปรับปรุงปลดกลับมาอีกครั้งในภายหลังนะครับผมโอ้ยังใช้ร้านราคาไม่ได้อีกเหรอเฮ้ยเกมมันเดตมาไกลแล้วยังไม่มีร้านค้าอีกเหรอเราจะมีของดีและของมากมายให้ ในอนาคตนะฮะ โอเคทำอะไรไม่ได้นะโอ้โหเกมผ่านมาเกือบจะปีแล้วนะครับยังไม่นี่เลยโอเคงั้นลองออกไปที่เอาไซด์ก่อนแล้วกันออกไปข้างนอกนะครับออกไปได้ไหมนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าทำได้แค่อยู่ในบ้านนะครับผม เออเราจะออกไปข้างนอกงั้นเหรอไปสิไปสิ โอเคไปข้างนอกได้นะครับโอเค โอเคอันนี้ออกมาข้างนอกเลยนะครับเราจะไปไหนดีเดินเล่น หรือว่าโชว์ก็หน่อยเลยเนี่ยหรือหรือว่าจะสัมผัสเหรอสัมผัสนี่คือสัมผัสอะไร โอ้โอโอเค อันนี้ให้ดูไม่ได้นะเป็นฉากที่เรากำลังแอบมีอะไรกับเธอนั่นเองนะครับ โอเคการสัมผัสก็คือเป็นการที่เราแอบมีอะไรกับเธอในที่สาธารณะได้นะครับคือพยายามอยากทำให้คนอื่นจับได้ระหว่างที่เรากำลังทำอะไรอยู่อ๋อเข้าใจแล้วโห เป็นการเล่าอารมณ์อีกแบบหนึ่งสินะอันนี้นี่ครับผมโอเคเข้าใจแล้ว โอเคกลับมาที่บ้านแล้วนะครับเอาไปไหนแล้ว เข้าไปอยู่ในห้องแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้ในการสับตัวเกมนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองซิสามารถคุยกับเธอได้อยู่ไหมโอ้มีสนทนาสามารถแชทได้นะครับ โอเคก็คุยกับเธอไปเพื่อความสัมพันธ์เนาะ
えへえ。
โอเคขอสัมพันธ์เพิ่มไปอีกสามสิบนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไร ปึ๊บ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 เดินไปไหนอีกแล้ว โอ้เข้าห้องครัวนะครับน่าจะหาอะไรกินมั้ง โอเคนั่นก็ interact ต่อนะครับผมโอเคนี่ถึงช่วงตอนคืนแล้วน่าจะถึงเวลานอนบ้างแล้วทำไมห้องนอนถึงมีห้องเดียว <laughs> อย่าบอกว่าเรานอนเตียงเดียวกับเธออะ นี่ครับโอเคร้านค้าก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมโอเคใช้ไม่ได้เนาะนี่ครับผมโอเคนี่ก็ interact ดูซิทำอะไรได้เปล่า อ๋อมาหน้าฉากนี้นั่นเองนะครับผมจะทำเดี๋ยวไม่ทำก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแล้วกันเนาะ โอเคผ่านมาวันที่สองแล้วนะครับ โอเคเลย โอเคเออ อะไรขึ้นอะไรเกิดขึ้นเนี่ย โอเคสำหรับตอนคืนนะใครที่อยากรู้ว่าทำจะสอดเสียบยังไงเออท่านผู้ชมต้องทำการถอดกกนของเธอออกมาให้ได้ก่อนถึงสามารถเอ่อแทรกใส่เข้าไปได้นั่นเองนะครับต้องถอดดีๆนะเพราะถ้ากดไม่โดนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถถอดออกมาได้นั่นเองนะครับฉันสังเกตเห็นหนังสือที่ฉันไม่รู้จัก เอ๊ะอย่าบอกว่าหนังสืออย่างอย่างว่าน่ะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อเรลน็อตเหรอเนี่ยครับผมโอเคก็ข้ามไปแล้วกันไม่มีอะไร โอเคนี่เป็นจังหวะที่น้องสาวกำลังอาบน้ำอยู่นะซึ่งเราสามารถจะเข้าไปดูได้หรือไม่เข้าไปดูก็ได้แล้วแต่นั่นเองนะครับผมก็ท่านผู้ชมสามารถเลือกได้เลยว่าจะเข้าไปดูหรือจะไม่ดูนั่นเองนะครับผมก็ตามสบายนะครับผมโอเคแค่มาบอกแค่นี้แหละ โอเคเอาว่าตัวเกมก็มานี้แล้วกันนะเองเป็นตัวเกมคร่าวๆมานี้แล้วกันเนาะใครรู้ว่าในเรื่องภายในเกมจะเป็นยังไงหรือว่ามีฉากอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าความสัมพันธ์ถ้าเราอัพได้เต็มแล้วเนี่ยน้องสาวจะเป็นยังไงก็ลองโหลดเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ลองโหลดเล่นดูแล้วกันเนาะซึ่งเกมก็มีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับเสียงคนคลางเสียงพูดคุยอะไรก็ยังมีเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นั่นเองนะครับผมก็เล่นง่ายๆชิวๆสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมใครลองเล่นเกมนี้โหลดที่ Twitter ไป Discord ได้เลยนะเกมที่สามร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะครับสามห้าสองเนาะสามารถโหลดได้เลยเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมกเองนะครับพื้นที่ไม่เยอะนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ในการสนุกเกมนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นยังไงต่อก็ลองติดตามรับชมลองเล่นดูแล้วกันเนาะซึ่งเกมนี้อยู่ระหว่างพัฒนานะครับผมก็อย่างที่เห็นเนาะมันยังเข้าร้านค้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมก็งงเหมือนกันเห็นผ่านมาได้นานหลายเดือนและหลายปีเหมือนกันน่าจะถึงปีหรือเปล่านะแต่เห็นว่าโหลดมานานแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเยอะเนาะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผู้พัฒนาเกมด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับใครมีการสนับสนุนก็อย่าลืมไปอุดหนุนผู้พัฒนาเกมด้วยแล้วกันถ้าหากชอบดูเกมวิดีโอนี้เนาะนะครับผมโอเคแต่เกมวันนี้ในการใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าเป็นต่อไปเราติดตามรับชมได้เลยยังไงก็ฝากทุกคนฝากมายุคนนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับน้องสาวในอุดมคติของใครหลายคนหรือเปล่านั่นเองนะครับก็ฝากดูแลน้องคนนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้วันนี้แล้วกันใครชอบวิดีโอนี้หรือว่าเห็นว่าเกมนี้สนุกเนี่ยแล้วอยากจะแชร์ต่อหรือว่าอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเกมนี้สนุกจริงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอนี้มียอดไลค์เยอะด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมจะได้มีคนสนใจแล้วก็มาโหลดแล้วก็เล่นวิดีโอนี้กันเยอะนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมนี้ก็มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคุณนี้ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะชอบกันไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป